มันได้หลายกว่าเก่าด้วยครับ
วันนี้ก็ได้สามตัวเด้องานรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อจ้ะ
เพราะว่าถือสามงวดแล้วเนี่ย
โอ้
เพราะว่ามาตั้งแต่วันเก้าสามคุณจ้ะ
อืมอืม
จ้ะ
สามงวดรวมแล้วคงจะได้หลายเติบอยู่
เงินได้หลายเติบอยู่ได้หน่อย
ได้ได้แน่อยู่ทั้งขอปูอีอยู่บ้านพร้อมขอใจกันเอารถแห่ดนตรีสดให้เพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วบางวันพุธนะ
ได้ อยู่ อยู่ศรีบุญเรื่องอยู่บ้านไหนครับ
อยู่หนองทุ่งม่อนครับ
น้องทงม่อนย้อนๆออกไปทางโน้นสังมันบ่
บ่ครับมาทางหนองบัว
มาทางหนองบัว
ออกจากศรีบุญเรื่องมาทางหนองบัว
โอ้
บ้านแรกเลย
โอ้บ้านแรกบ้านใดโอ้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 มันหนองทงม่อนน่ะ
ติดติดสี
ขอบคุณหลายๆที่จ้าเดี๋ยวไป
ขอบคุณหลายๆด้วยแม่เด้อ
โชคมันโชคดีได้หลายกว่าเก่าได้
พูดพระในวัดเนี่ยนามนี่ดังจริงๆเลยเนาะ
ครับสวัสดีพ่อ
เมื่อเช้าคนมากี่กี่พัน
โอ้ไม่ไม่ถึงพันหรอกมั้งครับ
เหรอ
ไม่ถึงพันหรอก
โอ้ไม่ถึงพัน
ครับ
ที่เขาแห่รูปปั้นอะนะ
ครับครับมาเรื่อยๆนะมาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆอืม
อ๋อเรื่อยๆเหรอ แล้วเขาแจกเลขอะไรให้เจ้า
เขาไม่ได้แจกยังไม่ได้แจกเลขครับ
ขึ้นป้ายเด้เห็นบอก
ก็
เขาเขียนแม่ทรงนี่เขียนว่าอะไร
โอ้เขียนเอาไว้ว่าไอ้เจ็ดสี่หก
สี่หก
เจ็ดสี่หกแล้วก็สี่หก
สี่หกสองตัว
ครับ
จะถูกไหมล่ะ
ไม่รู้สิ
ถ้าถูกผมจะเลยอยู่เนี่ยยังไม่เผายังไม่ปล่อยอยู่เนี่ย
<laughs> เลยเหรอวันไหนครับพ่อ
ไม่รู้นะน่าจะอีกสักสองวันนี่ไง
เออเหรอ
แม่มา
เบิ้งทั้งนี้เบิ้งทั้งนึงอีก
เอา
เบิ้งทั้งนี้หกแปด
นี่เอียงเนี่ยที่เขาเจ้าถามว่าอาจารย์ออกเลขเราบอกว่าสันแปดห้าเก้ากับเอียงสองเก้าอ่ะเขาเจ้าหลอกว่าเราออกสำหรับผู้ใดไปลงสำหรับหาผีสุขใส่เขาเลย
เอาอัน
ตัวตัวไหนคุณแม่
คุณแม่งวดนี้อาจารย์สิมิแนวทางตัวเลขบ่ค่ะ
กับวันที่มืออื่นยี่สิบแปดอาจารย์สิบเทศพิธีอยู่ ค่อนเรียบ อยู่ค่อนเรียบโอ้บนค่อนเรียบอยู่หน้าพังไปเปลี่ยนผาอีพออยู่หน้าพัง
วันที่ยี่สิบแปด
งวดบางทีก็ไปวันที่ยี่สิบสองไปเปลี่ยนอีพออยู่ค่อนเรียบ
อ่านเลขเลขออกสองสอง
งวดนี้
วันนี้วันที่ยี่สิบแปด
วันที่ยี่สิบแปดมือมือเอื้อนนี่นะครับ
หน้าพัง
มือเอื้อนนี่บ่ครับอาจารย์มือเอื้อน
แต่ว่า
อยู่หน้าพัง
มันมันจะ คือไปเฮ็ดทุ่มหนึงหลังจากทำวัดเรียบร้อยปกติคือไปธรรมดาเลย นั่นคือ
ไปทำพิ
ไปเฮ็ดทำพิธี
ทำพิธี
เปลี่ยนผายเพิ่นซื้อ
เออเปลี่ยนผายอยู่บ้านนาพัง
แค่ปีหนึงเปลี่ยนเพียหนึง
อ๋อครับ
นั่นคือดอกบอกอีกฟังซื้อแต่ว่า
แล้วตอนนี้มีคนตาดีเห็นตัวเลขอยู่
คุณแม่เห็นตัวใดก็จ้า แม่เห็นศูนย์แปด
ไม่เห็นศูนย์แปด
ศูนย์แปดงามงามมาจ้า
แม่เห็นศูนย์แปด
คุณแม่ย้ำกลับไปอีก
รัดมานี่ค่ะ
โอ้ย
ใน
เสียงหวาน
ใน
เสียงหวาน
จะจำจำเสียงได้เห็นบ่
จำเสียงได้
อันคุณแม่ย้ำไปใกล้ๆซี่เบิ่งดูอยู่หม้องใด
นี่แหม่จ้า
แม่ว่าศูนย์แปดมันมาจ้ะ
ศูนย์แปดสุดยอดเลย
ศูนย์แปดสุดยอดเลย
เบิ้งเบิ้งข้างหน้าเป็นศูนย์แปดได้แม่ศูนย์แปดกับหกแปด
ศูนย์แปดก็ยักษ์แต่แม่เบิ่ง
ผมเบิ่งทางนี้เป็นผมเบิ่งทางนี้เป็นไอ้แปดเก้ากับหกแปดนะครับ
จ้าจ้า
ซ้ำสายตาเจ้าของ
มันจังบ่หลายตัวเนาะ
ค่ะมันจังบ่หลายตัว
คนกับสร้างเนี่ยท่านเห็นศูนย์แปดที่กัน
บอกให้เตรียมแจ้งว่า
ว่าเห็น
เอา
ทรัพย์พญานาค
ออนซ้อนออนซ้อนเห็นนี่เห็นแปดเก้าดินี่
เลขเพิ่นเขียนไว้
เห็นแปดเก้ากับหกแปด
เทียน
ขีดเทียนขีดเทียน
อ่าซ่อนเห็นตัวใดบ่ครับ
เขียนไว้ให้
แปดเก้า
ตั้งเป็นเอง
แปดเก้า
อ๋อ
เขียนไว้เงินตั้งเป็นเองผู้ใด
อะไรพี่
เขียนไว้ก็เป็นตัวเลข
เอาเขียนไว้ก็เป็นตัวเลขกัน
ค่ะ
โอ้
เออนี่ครับนี่โอ้โอ้นี่ชัดอยู่นี่
โอ้ย
ทรัพย์พญานาคเห็นศูนย์
ทางนั้นเห็นตัวใดก็พ่องๆทางนั้นเป็นหยัง
แปดเก้าครับ
เป็นแปดเก้า
ครับแปดเก้า
เอาทางนี้เป็นหกแปดกับศูนย์แปด
เก้ากับหกตัวเดียวกันเด้อครับพี่น้องนี่แม่เอาเบิ่งครับ
เอาอีแม่พ่วมไปทางนั้น เพราะว่าเราฟันธงศูนย์แปด
นี่ครับเห็นบ่นี่ครับนี่เห็นในกล่องผมบ่เอาแม่บอกยังไง
เดี๋ยวก่อน
อ้าวหกอันแปดเก้าตัวนะครับทั้งหลายผม
มาทางนี้ก็แม่
อันนั้นนั่นให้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 ป้าแล้วมาเบิ่งให้เจแล้วมาเบิ่งนั่น
มาทางนี้แม่ก็เห็นแปดศูนย์
เห็นแปดศูนย์
แปดเก้าบ่อ่านพ่อง
แปดเก้าชัดๆนั่นแหละ
แปดเก้าเก้ามันหางสั่น
เราเนี่ยตะบุญมันเป็นแปดศูนย์
เก้ามันหางสั่น
บ่มันก็เด่นขึ้นเด่นขึ้นเถอะแจ้งขึ้นแจ้งขึ้นเถอะเนี่ยแจ้งขึ้นแจ้งขึ้นเถอะแม่นบ่ครับนี่แม่
แม่น
แนวทางเด้ออาจารย์เราก็บ่ฮู้หยังนะครับตัวนี้แล้วก็
อันตัวขาโต๊ะ
ดูขา
ขาโต๊ะอาจารย์เฮานี่นะตัวอาจารย์เฮานะครับอยู่ขาโต๊ะอาจารย์นี่
แปดเก้าขออนุญาตเด้ออาจารย์เด้อ
แต่อาจารย์แต่อาจารย์นั่นยังบ่ฮู้เนาะอาจารย์นั่นบ่ฮู้เด้เฮาเห็นซื่อ
อันขาวๆนี่เป็นหกตะวันมีหาง
แปดทางนั้นเป็นแปด
มีมีหางเยอะหน่อยครับ
เพิ่นเบิ่งข้างหน้านี่เป็นศูนย์แปด
เป็นตัวใดเจ้าเห็นเป็นหยังล่ะ
แปดเก้าแปดเก้า
เอาเข้าไปเบิ่งคักๆพอ
เพิ่นเบิ่งข้างหน้าเบิ่งครับ
เป็นศูนย์แปด
หน้าเพิ่นเบิ่งข้างหน้าเป็นศูนย์แปดเพิ่นเบิ่งข้างหลังเป็นแปดเก้า
เนาะ
ผมเป็นเป็นปริศนาได้ไงเนี่ย
หาง
เออนั่นแม่ว่าศูนย์แปดทั้งแปดเก้าโลดจัดโลดกระสั่นจวดจ้าโลดพี่น้อง
หกแปดบ่
อันนี้บ่แม่น
แปดเก้าชัดเลยเนาะ
ทางวัดเพิ่นปล่อยเด้อค่ะเด้อ
หกแปดตัวนึง
นี่มาพากันเห็น
เออหกแปดตัวนึงเออหกแปด
ค่ะเห็น
นั่นแห่งชัดคักแห่งลงไปแห่งชัดคักแต่ว่าเมื่อข้างนั้นเป็นแปดเก้าเมื่อข้างนี้เป็นหกแปด
ตามมันในเฟซ
บ่เป็นศูนย์แปดบ่บัดนี้
ครับตัวเลขทางวัดตรงนี้ครับปล่อย
ชัดป่ะครับ
ของแท้นี่คือให้
เบิ่งอยู่หม่องเดียวกันบ่นี่
เบิ่งเดียวกันเบิ่งเดียวกันเบิด
เอาสิจะเห็นเก่งกว่าอาจารย์เลย
คุณน่ะ
ชัดเลยเนาะชัดเลยบัด
วันนี้แม่ไปเบิ่งข้างหน้าเบิ่งมันมันตัวเลขคนละตัวได้บ่ทีนี้
เนาะเนาะอันนี้
แม่ไปเบิ่งตัวเลขคนละตัวเลย
ถ้ากลับหัวเป็นแปดเก้า
เอาพ่อพ่อเห็น
ครับเบื้องนี้เป็นแปด
เห็นบ่
หกแปด
ผมก็เห็นครับกล่องดีเนาะ
แปดเก้าบ่โอ้เอาคนเห็นเห็นชัดละแปดเก้าเด้อครับเด้อ
เห็นงามค่ะ
เห็นงามคัก
อ่านไทยมัน
เออแต่เบิ่งเบิ่งกลับตรงแปดเก้าแต่เบิ่งกลับเป็นหกแปดเนาะเนี่ยยานไปถืออาจารย์เพราะว่า
มางามค่ะ
งามอันเลขจุขาโตเพิ่นเทียนเพิ่นไหลลงไป เห็นไปเรื่อยไหล อืมไหลก็ไหลลงไป
แม่นบ่มากกับบอกกับเตาหน่อยนะ
พี่พันลุยเลยพี่พันเอาสอเลย
เอา เพิ่นก็เห็นแล้วเด้อครับเด้อแต่เบิ่งทั้งหนึงก็เป็นหกแปดแต่ว่าเบิ่งกลับกันก็เป็นแปดเก้าเด้อครับเด้อเพราะว่ามันเป็นตัวเดียวกันหกแปดแปดหก เก้าหกหกเก้าแปดแปดเก้าเด้อครับเด้อเป็นตัวเดียวกัน นะครับเด้อเอา อันนี้อาจารย์บ่รู้เรื่องนะครับเด้ออาจารย์เพิ่นนั่งอยู่ซื่อแต่ว่าพวก อ่าพี่น้องเห็น <laughs> ก็เลยพากันเข้าไป <laughs> เบิ่งเออ
เพราะว่าปู่บ่ให้ยึดติด บ่ให้มักโลภ
ครับผมแต่ได้จากหยังได้จากเซมซี่บ่ครับหรือจังไดครับ
ไอ้เด็กน้อยมันมาขายไอติม
ครับ
มันเสี่ยงตอนแรกแฟนมันก็เสี่ยง มันเสี่ยงได้สองตกตกป๊อกลงแล้ว
ครับเลขสอง
เออแล้วมันเอาใส่แล้วมันจะเอาตัวอื่น
ครับ
มันเสี่ยงอีกมันก็ตกสองคือเก่า
โอ้
วันนี้อันมา มาตัวไอ้แฟนเขามาเสี่ยงใหม่บัดนี้แฟนเขามาตกสองอีก
อืม
แต่ว่าอันก็เสี่ยงอีกก็ตกสองอีกก็เลยได้สองสองเขาบ่ซื้อหลาย
โอ้ครับ
พอได้ซื้อผ้า
อืม
ครับงวดงวดนี้ได้ทำพิธีได้เฮ็ดหยังไปครับเซมซี่ไปครับงวดนี้ครับผม
โอ้ยเสี่ยงมันแล้วแต่จิตแหม
อืม
เราบ่ได้ยึดติดนะแต่มาชมบารมีคันซื้อตัวใดปู่แล้วสิให้มันสิได้ดอก
อืม
แต่ว่าอันที่เสียงน่ะได้ก็ได้จ้ะ
อุ้ยอันนี้อัน บ่แน่ใจแต่ว่า ที่ที่เห็นอยู่ในซัมซี่น่ะได้หนึ่งเก้าเจ็ดก็คือบ่อยากนั่นหลายไง
ก็ลองเบิ่ง
แม่น แล้วแต่ไผแต่มันเนาะ
เผื่อจะมีโชคเนาะ
แม่นก็แล้วแต่ไผแต่มันนั่นเองนะ
หนึ่งเก้า
เดินสายให้ปู่
อ๋อ อันนี้เพิ่น
ไม่ไม่อันนี้แฟนนั่งสมาธิอันนี้สิไปนั่ง วัดป่าศรีวิไลมุจบไปเรื่องเปียง พิกิตปุ่นน่ะ
โอ้
ไปนั่งในป่าสา
อืมอืม
สิไปวันที่สิบหก วันที่สิบเอ็ดสิอันอ่าหลวงปู่ลำดวน ก็ขออันเฮ็ดผาดินเฮ็ดอันพญานาคเกษียณให้เพิ่น
ค่ะ
อยู่วัดป่าศรีวิไลบ่
บ่อันอันนี้อันหมู่หนูสิเฮ็ดอันเกษียณนี่สิไป ชุมแพ
ชุมแพ
ครับ
อยู่อยู่บ้านหยัง
มันบ้านอีหยังบุมันอันอยู่อันเพราะบ้านไฟกุดหินนี่สิล่ะ เพราะว่าของก็ไปสองสามเที่ย
เอาย้อนลงมาทางผานกเขาพี่บ่
ไปมันไปทางอันเดียวใส่อันชุมแพแหม
เออเลี้ยวซ้ายชุมแพเลี้ยวซ้ายมันก็สิไปทางขอนแก่นตัวเนาะ
ฮะบ่บ่แหมเขาไปจากขอนแก่นเราเลี้ยวซ้ายแหม
ขอนแก่นเลี้ยวซ้ายออกมาทางศรีบุญเรือง
ทางภูเขียว ออกไปทางภูเขียว
โอ้บ่ทันฮอด
ครับ
โอ้ก็พอดีสิเขาไฟแดงผู้เลี้ยวซ้ายไปเพิ่มผู้เขียว
อันเสื้อนี่ยังเขาเอิ้นเสื้อน้ำยังก็
หนึ่งเก้าเจ็ด
แม่
มีเจ็ดมีเก้ามีหนึ่ง
สวัสดี
หนึ่งเก้าเจ็ด
แต่บ่แต่บ่ฮู้ว่าแล้วแต่กับโชคไผโชคมันเด้อจ้ะ
ค่ะค่ะ อยู่ที่ดวงเนาะค่ะ
แต่มื้อนั้นไปออนอดก็ได้สิบเก้า
อืม
เชียงซีได้สิบเก้าออนอดอยู่
อ๋อนอนอยู่กระสินธุ์
แม่น
น้ำมนต์
ครับ ก็เดินสายจังซี่ล่ะ ไปเรื่อย ก็บึงการบึงโค้งหลวงกับพากันไป ก็ไปเสี่ยงซิมซี่อยู่บ่องอันผู้ลือก็ได้อิหยังล่ะสิบหก แต่บ่กล้าซื้อหลายเลขมันหลายตัวโอ้ยมันจะมาไทยหยังกัน
โอ้ยมันยังไปมันจะมาไอ
แม่น
อ่า นี่เป็น
โอ้คุณพี่เราก็เว้าดีดีเนาะ
เอาก็สั่นเขากล้าซื้อเขาก็รวยเป็นใบตองมันสิเหี่ยวนะ